รูปารมณ์ไม่ได้เกิดในประสาทตา แต่รูปารมณ์เนี่ยเขามีที่เกิดของเขา สมมติว่าเราจะดูอะไรสักอย่างเนี่ย แสงมันสะท้อนมาจากวัตถุใดวัตถุหนึ่งแล้วก็เข้ามาสู่ประสาทตา ถ้าเราลืมตาอยู่นะแต่ว่ารูปารมณ์เนี่ยเขาก็เกิดแล้วเขาก็ไปเขาตาม ธรรมดาของเขาธรรมชาติของเขา เขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปเข้าตาใคร ใช่ไหมล่ะ แต่ที่ไปเข้าตาใครเนี่ย ไม่ได้เป็นความตั้งใจของรูปารมณ์ แต่เป็นการบงการของอำนาจกรรม ว่าใครซวยก็คนนั้นโดน ใครเฮงคนนั้นก็โดน เหมือนระเบิดอะ ระเบิดมาลงตูมเนี่ย สะเก็ดระเบิด เขาก็ไม่ได้คิดจะไปทำอะไรใคร เขาก็ไปทั่ว ใครซวยก็โดนไป นะ หรือว่า เขาเอา สิ่งดีๆเนี่ยโปรยปลายลงมา อาจจะเป็นเทียบเหมือนกับ ฝนก็ได้ หรือลมเย็นพัดไปเนี่ยเขาก็พัด ไป ถ้าเป็นลมทะเลตามหาดก็พัดมาสัมผัสใครต่อใคร แต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในห้อง ลมก็ไม่ได้ไปถูกตัวเขา นะ หรือพวกฝุ่นละอองพวกสารเคมีเนี่ยมันก็กระจายไป เข้าจมูก คนนั้นคนนี้ กลิ่นดอกไม้ก็เหมือนกัน เวลาเขาหอมเนี่ยเขาก็ กระจายออกไป หรือแม้แต่น้ำหอมในตัวคน ที่ลูบไล้ชโลมมา คนเขาลูบไล้มาเขาไม่ได้คิดเขาจะให้คนนั้นดม คนนี้ได้กลิ่นเขาก็ไปใครได้กลิ่นก็ได้ไป และถามว่า คนได้กลิ่นน้ำหอมจากต้นไม้ก็ดี จากวัตถุใดๆก็ดีแม้แต่จากคนที่เขาใส่มาแล้วก็เดินผ่าน เป็นกุศลวิบากของคนได้กลิ่นไหม เป็นนะ เป็นกุศลวิบากของคนได้กลิ่นทีนี้เอาอีกคนหนึ่ง มันไปเหยียบ สิ่งปฏิกูลมา รู้ตัวก็มีไม่รู้ตัวก็มี แล้วมันก็ <laughs> เจ้าตัวมันก็ไม่ยักได้กลิ่นแล้วมันกอด มันก็เที่ยวเดินไปขึ้นรถบ้างเข้าที่ประชุมบ้าง บางทีก็เข้าไปตั้งวงที่สำรับ ที่เท้านะมี สิ่งหลงเหลือของสุนัขติดมา แล้วก็มานั่งกินเนี่ย อาหารมื้อนั้นก็เลยมีทั้ง กลิ่นแกงและก็กลิ่น คูถของสุนัขติดมา เลยไอ้สองอย่างมันก็ตีกันเลยตีกันหมายถึงแย่งจริง ประสาทจมูกกัน บางทีก็ได้กลิ่นแกง ถ้าเราจะโงกไปหาสำรับนี่นะ ถ้าเราถอยออกมา จะซดแกงซะหน่อยปรากฏว่ากลิ่นมูดมาเข้าจมูกอีก เนี่ยคือผลบุญผลบาปมันก็มันแย่งจริงกัน เห็นเลย เนี่ยกับสิ่งที่มันง่ายๆแต่ว่าถ้ากับอารมณ์รอบตัวเนี่ย เราก็เห็นบางทีมันอยู่ในตัวคนคนเดียวกันแหละ เวลาพูดออกมาเนี่ยโหยรับไม่ได้เลย ทั้งที่ว่ายิ้มก็หวานดีนะ แต่งตัวก็สวยดี ประพรมน้ำหอมมากก็ดี ไอ้บางคนก็ <coughs> เวลาเดินเนี่ยโหบ้านกระเทือนทั้งหลังเลย ก็มี เนี่ยสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นไอ้ฐานะของความเป็นกุศลวิบากกุศลวิบาก ที่คนนี้เขาเปล่งออกมาให้ เป็นผลต่อคนที่รับรู้เนี่ยมันก็มี ทั้งดีทั้งไม่ดี ที่อาจจะเป็นบางเวลา ดีบางเวลาไม่ดี ก็เป็นไปได้สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็น กุศลวิบากกุศลวิบากจากคนคนเดียวกัน ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันในที่ทำงานเดียวกัน ถ้าเราจับหลักตรงนี้เราก็นึกว่า อกุศลวิบากนะตอนนี้ เขาใช้อกุศลวิบากไม่เราแล้ว ตอนนี้เขาใช้กุศลวิบากไม่เราแล้ว มันก็มีคลาคลากันมา นี่ถามว่ามีใครคนหนึ่งเนี่ย เขาเอาทองคำแท่งปลาใส่หัวเราเนี่ย เป็นกุศลวิบากหรือเป็นอกุศลวิบาก
กุศลวิบาก มาเราก็รับเลย
บางคนก็เอาเลยปลามาเลยกี่แท่งก็ได้ นะ แต่ว่ามาโดนหัวฉันแล้วก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะ
12 ล้าน
ฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็ปนปนกันแหละใช่ไหมล่ะ
12 ล้านมันไปลืมได้ไงเนาะ
ปนปนกัน
12 ล้านอาจารย์12 ล้านที่อยู่ในลัง
อ่ะ
ที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาลืมอ่ะ
เขาลืม
เขาเป็นทนายแล้วก็เขาเก็บเงิน12 ล้านเอาไว้ใน
อ๋อ
ลังอ่ะแล้วเขารื้อบ้านแล้วเขาลืมเขานึกว่าเป็นอะไรเขาก็ขนไปเอาไปทิ้งที่กองขยะ
เหรอ
12 ล้าน
เหรอ
เป็นทนายอ่ะเป็นทนาย
อ๋อ เหรอบังเอิญผมไม่ได้ข่าวแต่ได้ความว่าเงิน12 ล้าน12 ล้านเนี่ย คนเก็บได้เขาไปทิ้ง
ที่กองขยะ
ไม่ไม่ไม่อะ เออบ้านเขาน้ำท่วมเขาเลยเก็บ
บ้านเขาน้ำท่วม
อ่าฮะ
ขนของไปทิ้ง
อ๋ออ๋อ
แล้วคนไปเจอลังกล่องนั้นน่ะกล่องพลาสติกมีเงิน 12 ล้าน
อ๋ออ๋อฮะเข้าใจเข้าใจก็ อันนี้เนี่ยจะถามว่าเป็นกุศลวิบากของคนเก็บใช่ไหม หรือไง
มีคนไปเจอค่ะ
หรือ
ไปเจอ
ฮะ
คนไปเจอ
คนอื่นไปเจอ
แล้วคนอื่นไปเจอ
ตัวเองไม่รู้ก็อันนี้ก็
แล้วก็ไปแจ้งความให้โรงพัก
อ่าฮะอ๋ออ๋อคือเรื่องนี้เนี่ย มันก็เป็นอกุศลวิบาก
อ่า
เข้ามา เบียดเบียนกุศลวิบากของคนคนนั้นนะคนนั้นคนมีทรัพย์เนี่ยแล้วก็ปรากฏว่ามีคนมาหลอกก็ดีหรือมีคนมายืมแล้วไม่คืนก็ดีนะ
ไอ้นี่ อ่า
หรือมาทำให้เสียหายไปด้วยใดๆก็ดีเนี่ย เป็นอกุศลวิบากที่เข้ามาเบียดเบียนกุศลวิบากของคนคนนั้น แม้แต่การลืมเนี่ยมันก็เป็นอกุศลวิบากเหมือนกัน นี่ก็ ให้แน่ก็ต้องสืบไปว่าเอ๊ะ
ว่าเงินมาจากไหน
คนทำบาปอะไรมาถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ใช่ แล้วตอนนี้อาจารย์อยู่ที่โรงพักเงินอยู่โรงพักแล้วเขาก็ไปเสนอตัวว่าเงินของเขา
อืม อืม อืม
นี่ตำรวจเขาก็ยังสืบสวนอยู่ว่า
เหรอเหรออ๋อ
ค่ะ
แล้วท่าทางจะได้คืนไหมล่ะ
ฮะเขาบอกของเขา1,000,000%
คิดว่า
เหรอ เหรอ
เขากำลังตามไปที่แบงค์เพราะเขาเบิกออกมาจากแบงค์
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขากำลังตำรวจก็ตามไปที่แบงค์ไงว่าคนเนี้ยเบิกจริงมาจริงไหมเขาจะมาทำอะไรก็ไม่รู้ว่า12 ล้านเป็นปึ้ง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 เลย
อืมอืมอืม
เออแล้วก็สมองช่วงนั้นตั้งแต่ลืมพอดีเลยเนาะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า
ความจำเสื่อม
เขาคืนได้เนี่ยคืนได้ก็หมายความว่าอกุศลวิบากนั้นไม่ถูก
อ๋อมันหลายปีมาแล้ว
ทำให้ขาดนะไม่เป็นอุปฆาตะ
อ่า
หลายปี
อ่า
สังหารเลย
หลายปี
หาเลย
<coughs> ถ้าสังหารเลยก็คือ
มันหลายปี
หมดเลย
ค่ะ
ที่อาจจะเกิดจาก
ตั้งแต่ปี 63
วาตภัยอัคคีภัยอะไรก็ได้
เออมันหลายปีแล้วนะมันลืม
ปี 63
อันนี้ก็มันนอกจากว่าเป็นทรัพย์สินที่เอาไปทิ้งแล้วนะ
จ้ะ
บางคนก็เอาทองก็มี แล้วบางคนเนี่ย เอาพระเครื่องที่ราคาเป็นล้านๆเอาไปทิ้ง
อ่า อ่า
นะเอาไปทิ้งหรือบางทีก็ไปวางไว้เนี่ยใครจะเอาไปก็เอาไปนะ
อ่า
ปรากฏว่าไอ้คนเอาไปเนี่ย
รวยเลย
เขาเอาไปขายได้เป็นล้าน
อืม
ก็ถือว่าเป็นกุศลวิบากของคนได้รับ ส่วน คนที่เขาปล่อยไปก็ ที่เขาเคราะห์ทรัพย์สินนั้นเป็นกุศลวิบากเขาแต่ว่ามันมีกรรม มาตัดรอนที่กรรมพวกนี้เนี่ย ถ้าเราสืบไปลึกๆเนี่ยก็อาจจะพบข้อสันนิษฐานว่า ทำไมคนบางคนต้องมาสูญเสียเพราะ ความจำเพราะความเข้าใจผิดนะหรือเพราะความไม่สนใจ มันก็จะมีเวรมีกรรมซึ่งคนเราเนี่ยบางทีอาจจะไปบอกคนอื่นว่าของคุณ เอาไปทิ้งดีกว่า นะ หรือไปหลอกเขาว่าเป็นของไม่มีราคานะ ขอเถอะ นะหรือว่า คุณเนี่ย ไปนับถือศาสนาอื่นแล้วเนี่ยเอาไว้เนี่ยบาปนะ แล้วก็ขอ ก็ไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ พฤติกรรมทางกรรมต่างๆกันนะ คือ เดี๋ยวนี้นี่ก็จะมีคนที่เขามีความทุกข์ต่างๆกัน เมื่อเที่ยวนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง แกก็ร้องไห้ เพราะว่าลูกแกตาย พอเจอหน้าปั๊บก็ยังไม่ทันได้พูดเลยน้ำตาร้องไห้เสียงสะอึกสะอื้น ลูกตาย ซึ่งก็น่าสงสารไอ้คนหนึ่งก็ สัตว์เลี้ยงตาย เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อน นอนไม่หลับ ไม่เป็นอันทำงานก็ต่างๆกันไป อันนี้ก็ผมก็เลยเขาก็มาขอตัวเจอ ก่อนที่ผมจะกลับบ้านเนี่ย ผมก็เลย เล่าอะไรบางอย่างให้เขาฟังนะจากชีวิตจริงของคนอื่นๆเนี่ย เล่าให้เขาฟังและเขาก็ รู้สึกว่ามีกำลังใจหายโกรธเขาคิดได้ คือบางทีเนี่ยชาดกเนี่ยก็เป็นเรื่องช่วยแต่นี่มันเราไม่ได้เอาชาดกของพระเจ้าชาดกคือเรื่องที่เกิดแล้วคือประสบการณ์ชีวิตคนอื่นๆเนี่ย ที่เราเคยได้รู้จักเนี่ยเอามาเล่าเทียบให้เขาฟัง เขาก็ หายเศร้าโศกเสียใจ ทีนี้ผมเดี๋ยวจะจบวันนี้แล้วเดี๋ยวจะเกินมากไป อตีตภวังค์เนี่ยครับเป็นภวังค์ที่เขา เหมือนขีดเส้นสมมุติขึ้นมานะ บอกว่าถ้าเป็นภวังค์อตีตภวังค์ขณะเดียวนะคืออารมณ์นั้นเกิดใกล้ตา ใช้เวลาเดินทางไปเดี๋ยวเดียวแค่ขณะจิตเดียวถึงตา เรียกว่าอตีตภวังค์ขณะเดียวถ้าอตีตภวังค์สองขณะสามขณะหรือมากกว่านี้ก็มี แสดงว่าอารมณ์นั้นเกิดขึ้นห่างตา และอารมณ์นั้นเสียเวลาเดินทางมา นานเท่าไหร่เนี่ยเขาวัดด้วยขณะจิต นะว่า ถ้าห่างสามขณะสี่ขณะ อตีตภวังค์จะ กลายเป็นสามขณะสี่ขณะ อันนี้ต้องใช้แผนภูมิที่เขียนเป็นรูปให้ดูจะเห็นชัดเจน เพราะว่าอย่าลืมว่าตาเราในอยู่ที่หนึ่ง แม้ว่าในตาเนี่ยมันจะมีรูปารมณ์แต่รูปารมณ์ในตา จักษุวิญญาณเห็นไม่ได้ ฟังทันนะ
อาจารย์คะเอาใหม่นะคะ
อารมณ์ในตาแล้วเนี่ยมีรูปารมณ์ แต่ว่ารูปารมณ์ในตาจักษุวิญญาณเห็นไม่ได้เหมือนมือแล้วเนี่ย เราอยากจะเห็นชัดเอามาดูติดสายมันก็ไม่เห็นสิ มันต้องห่างพอสมควรห่างตา มากหรือน้อยก็แล้วแต่ ทีนี้ ถ้าห่างมากๆเนี่ยนะ ห่างมากเนี่ยบางทีมาถึงตาแล้ว รูปารมณ์หมดอายุ พอ รูปารมณ์หมดอายุเนี่ยวิถีจิตก็จะงักอยู่แค่นั้นล่ะ บางทีมันหมดอายุตรงกลางวิถีจิต วิถีจิตก็อยู่แค่นั้นค้างตึงอยู่แค่นั้นเขาเรียกว่าเป็นโมฆะ วิถี เพราะว่าวิถีจิตทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มันจะเกิดของมันเองดังใจด้วยใจมันเองตามใจมันเองไม่ได้มันอยู่ที่อารมณ์ เหมือนเรากินข้าวเนี่ย เราจะกินได้กี่คำเนี่ยมันอยู่ที่ปริมาณอาหาร ที่อยู่ในถ้วยในชามใช่ไหมล่ะ ถ้าสมมติว่าอาหารเยอะเราก็กินได้หลายคำ ถ้าอาหารมันเหลือแค่ช้อนหนึ่งเราก็กินได้แค่คำเดียวหมดชามแล้ว เพราะนั้น จักษุวิญญาณเป็นต้นเนี่ย มันมีมาอารมณ์มาจากที่อื่นแล้วก็มาสัมผัส ที่ตามากระทบตา พอกระทบตาในจักษุวิญญาณยังเกิด แล้วก็เห็นอารมณ์นั้น แล้วก็พอ ขณะจิตเลื่อยไปเนี่ยแปลว่าจากรูปอารมณ์นั้นยังไม่หมดอายุ มันก็เป็นปัจจัยแก่ ขณะจิตอื่นๆจากจักษุวิญญาณ จาก สัมปติชนะสันติลนะโวทัพนะ แล้วก็ไปถึงชวนะ พออารมณ์หมดอายุเนี่ยวิถีจิตก็จบแค่นั้น ซึ่งจะแตกต่างกับพวกฌานจิต ฌานจิตเนี่ยเขาไม่ได้พึ่งอารมณ์ข้างนอก เขาพึ่งอารมณ์ที่เขาเพ่งพินิจไว้ในใจจนเป็นปฏิภาคนิมิต ดังนั้น พวกฌานจิตเนี่ยเขาต้องเกิด ต่อกันข้ามวันข้ามคืนก็ได้ อารมณ์นั้นไม่หมดอายุ คนที่กลุ้มใจเดือดร้อนใจ เสียใจ อาฆาตเคียดแค้น หรือดีอกดีใจ หรือปีติโสมนัสเนี่ย เขา ไปได้อารมณ์สมมติไปพบพระพุทธเจ้าตอนเช้านะ พอพระพุทธเจ้าเสด็จกลับเนี่ย รูปารมณ์สัทธารมณ์จากพระเจ้าก็จบแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่า เขาเนี่ย ทรงจำนิมิตของพระพุทธเจ้าติดไว้เสียงนั้นอยู่ก้องอยู่ในหู เหมือนกับเสียงบันทึกนะภาพบันทึก ก้องอยู่ในหูนั่นก็พระเจ้าเสด็จไปแล้วเขาก็รู้สึกว่า พระพุทธเจ้าอยู่ในความทรงจำนั้นความทรงจำเนี่ย จึงเป็นตัวรักษาอารมณ์ เป็นภาพถ่ายของอารมณ์ นะ ที่บันทึกไว้ และเราก็ แค้นเพราะว่าภาพถ่ายนั้นมันยังติดอยู่ในใจเรา หรือเรายังดีใจเพราะว่าภาพนั้นยังอยู่ในใจเรา เราก็ดีใจนึกถึงที่ไรก็ดีใจ แต่ว่าถ้าอารมณ์นั้นแรงจริงๆไม่ต้องนึกถึงอารมณ์นั้นเขาปลุกใจของเราเนี่ย ให้เกิดความรู้สึกปีติโสมนัส จนกระทั่งนอนหลับ และกระทั่งฝันยังฝันถึง ตื่นขึ้นมาก็นึกถึง อารมณ์นั้น ที่เป็นคนหรือเป็นธรรมชาติก็ตาม ก็จะติดอยู่ในใจ นั่นก็เนี่ยหลักความทุกข์หลักอกุศลจิตหลักกุศลธรรม เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมเทียบให้ฟังเหมือนคนได้ฌานเนี่ยเขาจะต้องเพ่งกสิณจนติดใจ นี่เขาติดแบบโดยไม่ต้องนึกเลยอารมณ์โผล่ขึ้นมา อารมณ์โผล่ขึ้นมาสมาธิเขาเกิด นี่ของเราเนี่ย ถ้าเราไปเพ่งอารมณ์ละที่ ก่อให้เกิดความทุกข์ไม่ยอมละลายนะไม่ยอมละลายอารมณ์ อารมณ์ก็จะมาปลุกเราให้นอนไม่หลับให้เกิดความเครียดเกิดความทุกข์เกิดความแค้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่นั่นเอง นี่ถ้าเราฝึกจิตเนี่ย แม้ว่าอารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์และร้ายแรงนะ แต่ว่า ธรรมะของเราการทำใจของเราการสดับรับฟังเราเนี่ย ไป ทำลายพิษของมันแล้วเป็นอารมณ์ที่ หมดพิษแล้ว เหมือนงูถูก รีดพิษแล้วอะ เราเห็นงูที่ถูกรีดพิษแล้วก็ ไม่เกิดความกลัวมันจะกัดเรา ดังนั้นความทุกข์เราถ้ามันยังมี อารมณ์ชนิดที่ยังมีพิษเรายังไม่ได้ถอนพิษนะ เราก็ทุกข์ต่อไป แต่ถ้าเราถอนพิษ เนี่ยถ้าถามว่าแล้วถอนยังไงนี่ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องแหละ ทำยังไงถึงจะถอนพิษมันได้ เราก็นึกถึงคนเข้าไปปฏิบัติธรรมเนี่ย เขาหายแค้นนะ หายเจ็บปวด หายอะไรทั้งหลายเนี่ย หมดไปเลย เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเขาเข้าไปเห็นข้อเท็จจริงนะ แล้วก็สองก็คือเขาได้ความสุขจากธรรมะที่เขาได้เนี่ยว่ามันของ สูงกว่าไอ้สิ่งที่เรา เสียหายไปเยอะแยะเขาก็มีความสุข แล้วก็นึกถึงแล้วก็ ยิ้มให้มันได้ แต่ว่าถ้าต่อไปธรรมะมันจืดเนี่ยก็ ว่ากันใหม่ วันนี้ก็ ผมอธิบายแค่นี้ก่อน นะเหตุกจิต18ก็ รีบเร่งไม่ได้นะ